ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีการประกวดเต้นระดับเยาวชนที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะคะสำหรับ Challenger Kids Dance Contest เวทีการประกวดที่มาช่วยสานฝันความสามารถของเยาวชน ให้กล้าแสดงออกนะคะผ่านการเต้นในรูปแบบต่างๆ โดยได้จัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ มิลิน อาร์ ซี เอ โดยมีคุณออมนะคะผู้บริหารกองประกวด พร้อมด้วยเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิชื่อดัง เข้าร่วมตัดสินแล้วก็คัดเลือกผู้ชนะนะคะ เพื่อผลักดันเยาวชนเข้าสู่วงการบันเทิงในอนาคตอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการประกวดนะคะ Challenger Kids Dance Contest ค่ะ ก็เป็นการประกวดเต้นนะคะ ประเภทเดี่ยวนะคะ ก็ นับว่าเป็นครั้งแรกนะคะ จากสิ่งที่ผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านเรียกร้องมาว่าอยากมีเวทีประกวดเต้นนะคะ ให้กับเด็ก ๆ นะคะ Challenger Kids Dance Contest เนี่ยก็เป็นเวทีแรกครั้งแรกของ Challenger Kids เลย เพราะว่าจริง ๆ แล้ว Challenger Kids เนี่ย ที่ผ่านๆมาผลงานที่ผ่านๆมาจะเป็นเกี่ยวกับสืบสานวัฒนธรรมไทยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งนะคะของ Challenger Kids นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีเป็นครั้งต่อๆไปค่ะ เด็กๆนะคะ เก่งทุกคนค่ะ แล้วก็ ยอดเยี่ยมมากนะคะที่กล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ทุกคนก็เต็มที่มากๆในการฝึกฝนครั้งนี้นะคะ ก็ รู้สึกภูมิใจกับเยาวชนไทยทุกๆคนนะคะ ที่มีใจรักนะคะ แล้วก็ หากิจกรรมทำนะคะ เพื่อที่จะ ส่งเสริมในทางทักษะนะคะ ความสามารถพิเศษต่างๆเหล่านี้ค่ะ ในส่วนของ การประกวดเต้นเนี่ยค่ะ เราก็จะ เล็งเห็นนะคะ ศักยภาพของเด็กๆ เพื่อที่จะใช้ในการโชว์ในครั้งต่อๆไปนะคะ ของ Challenger Kids นะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะ
เออเด็กๆเนี่ย สามารถเอ่อ ไปได้หลายทาง ไม่ว่าจะเป็นหนังเอยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เอยไม่ว่าเอ่อจะเป็นร้องเพลงคือหลายอย่างครับเราเรามองอยู่ว่าเอ้ย คนนี้น่าจะเหมาะอันนี้ออกนี้เนาะน่าเนาะเหมาะกับอันนี้มากกว่ามากกว่า
ก็น้องๆทุกคนเก่งมากๆนะครับ แต่ละคนมีความกล้าแสดงออกนะครับ แล้วก็ คือเต้นกันแบบเต็มที่เลยนะครับ ก็เอ้ยน้องๆทุกคนก็มีแววนะครับ มีแววที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงได้หลายคนเหมือนกันครับ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณนะคะ ท่านคณะกรรมการนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกนะคะ ที่ให้เกียรติมาในครั้งนี้นะคะ แล้วก็แบบวันนี้ก็คือภูมิใจมากๆนะคะ ที่งานจัดออกมาแล้วก็แบบ ได้รับเกียรติจากแบบเอ่อผู้ปกครองนะคะ แล้วท่านคณะกรรมการ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ในครั้งนี้แล้วรวมถึงสปอนเซอร์นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่แบบจะบอกว่ารางวัลเพิ่มตลอดเวลานะคะ เวเวทีนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะงานนะคะ Challenger Kids นะคะ ในชิ้นต่อๆไปนะคะ ก็เราก็จะมีการทำซีรีส์ด้วยนะคะ เป็นซีรีส์เอ่อหนังผีนะคะ ก็ชื่ออะไรนะคะ
อีมอนซ่อน
<laughs> ชื่อว่าอีมอนซ่อนผ้านะคะ ก็แล้วก็จะมีการปั้นน้องศิลปินนะคะ ก็คือให้เป็นการเอ่อสอนนะคะ กิจกรรมสอนร้องเพลงนะคะ โดย คุณเต้ยนะคะ คุณเต้ยจักรินนะคะ ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะมีเอ่ออยากให้ติดตามนะคะ น้องๆนะคะที่ได้รับการเอ่อสนับสนุนนะคะจาก Challenger Kids นะคะ ว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนค่ะ